ลมแรงมากเลยนะครับ
ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมจะพา ย้อนอดีตเข้าไป ในสมัยยุคทราวดีนะครับ ก็ ราวๆพุทธศตวรรษน่าจะเป็นที่ 12 ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่มานะครับของ ตำนานดง แม่ นางเมืองนะครับ ก็การที่เราได้มาศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ หรือสถานที่เก่าแก่นะครับ เราก็จะได้รู้ลักษณะของศิลปะนะครับ ตามยุคต่างๆนะครับ ก็ กล่าวกันว่านะครับ พระพุทธรูปในประเทศไทยครับ ก็ จะกำหนด เรียกชื่อตามยุคสมัยนะครับ แล้วก็ กำหนดอายุในการศึกษานะครับ งานพุทธศิลป์ในประเทศไทยนะครับ มี การแบ่ง ยุคสมัยที่แตกต่างกันนะครับ ก็อาจจะแบ่งตามลัทธินะครับ ความเชื่อทางศาสนาครับ โดยทั่วไปนะครับ แนวคิดที่ใช้เป็นหลักการนะครับ แบ่งตามยุคสมัย ทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะสอดคล้องกับหลักฐานทางศิลปะด้วยนะครับ ศิลปกรรมที่พบในประเทศไทยนะครับ ลำดับหลักฐานและประวัติศาสตร์นะครับ นิยมแบ่ง งานศิลปกรรมนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ก็ออกเป็น2ช่วงนั่นเองครับ ศิลปะในช่วงก่อน พุทธศตวรรษที่ 19 นะครับ แล้วก็ศิลปะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 19 ลงมานะครับ ปัจจุบันนะครับในสมัยก่อนพุทธศตวรรษที่ 19 นะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็
อ๋อเกิดมาก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ชัดเจนนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์เหรอครับเนี่ย
โอ้โห อยากได้อะไรล่ะ
ขอได้เหรอครับ
ขอได้
แล้วรู้สึกว่าท่านเป็นโสดด้วยใช่ไหม
ชอบเขาชอบผลไม้
ชอบผลไม้
ชอบแอปเปิ้ล
อ๋อ
ชอบแอปเปิ้ลชอบน้ำแดง
อ๋อที่เขามาไหว้กันเนี่ยนะฮะ
ชอบหมูชอบไก่เขาบนกันโอ้ยบนกันมากมาย มาทุกวัน
แล้วเขาบนแล้วเขาได้ด้วย
ได้สิ ถ้าสมความปรารถนาแล้วเขาก็มาแก้กัน
อ๋อ อืมครับ
โอ้ดีที่สุดเนี่ย ดีที่สุดเลยเจ้าแม่เนี่ยช่วยฉันจนฉันตกของ5 ครั้งนะเนี่ยรถสามล้อฉันเนี่ย เขาช่วยไว้อะ
อ๋อ ช่วย
ช่วยไม่ให้เป็นอะไรเลยไม่เคยนอนโรงพยาบาลอ่ะ
ผมว่าป้าก็นับถือใช่ไหม
5 ครั้งนี่มันไม่ใช่แล้วนะ
ครับ
5 ครั้งนี่มันต้องผ่านอะไรมามั่งแล้วนี่ไม่ใช่แล้ว